ว่าไงเพื่อนกินข้าวแล้วหรือยังน่ะ
กินแล้วฉันกินข้าวแล้ว
ไปไหนมา
เราไปหาหมอมาน่ะรู้สึกช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย
จริงช่วงนี้ฉันก็รู้สึกไม่ค่อยสบายเหมือนกันนะ
เป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยออกกำลังกายหรือเปล่า
ใช่เหรอเราเดินเรียนทุกมอที่มอทุกวันเลยนะ
จริงนี่ก็กินข้าวครบสามมื้อแล้วก็ครบห้าหมู่ด้วย
อืมงั้นเราควรไปถามใครเกี่ยวกับอาหารดีว่ากินยังไงถึงจะมีสุขภาพที่ดี
นู่นไง ลองถามพี่เขานะกันไหม
ค่ะน้อง
พวกเราสามคนมีเรื่องจะถามพี่กันหน่อยนะครับ
ได้ค่ะจะถามอะไรคะ
คือพวกเรายังสงสัยอะค่ะว่าเราควรกินข้าวยังไงเหรอคะให้มีสุขภาพที่ดีอะค่ะ
อ๋อถ้าแบบให้พี่พูดคร่าวๆก็คือน้องควรกินอาหารให้ครบห้าหมู่ดื่มน้ำให้มากๆวันละ6 ถึง 8แก้วแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
แล้วแบบละเอียดละเอียดล่ะคะ
ถ้าละเอียดก็แบบ
ดัชนีมวลกายหรือค่า BMI เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการวัดระดับไขมันในร่างกาย โดยคำนวณจากน้ำหนักหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสอง หากค่าที่ได้นั้นสูงถึงระดับไขมันในร่างกายที่น่าจะสูงด้วยเช่นกันมีไขมันส่วนเกินอาจส่งผลต่อปัญหาสุขภาพนี้การใช้ดัชนีมวลกายยังแบ่งออกเป็นของน้ำหนักแล้ว
การที่
ยังจำเป็นต้องใช้เครื่องมืออื่นมาร่วมวัดอีกด้วย เช่น รอบเอว อาหารหลักโภชนาการ 5 หมู่ประกอบด้วย 1. โปรตีน โปรตีนช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อฟื้นฟูกล้ามเนื้อและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเป็นเส้นใยอาหารที่ช่วยส่งเสริมระบบย่อยอาหารให้มีสุขภาพที่ดี หมู่ที่ 3 เกลือแร่และผัก จะช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้น ช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหาย หมู่ที่ 4 วิตามิน วิตามินจะช่วยบำรุงสุขภาพเหงือกและฟัน หมู่ที่ 5 ไขมัน ไขมันจะช่วยในการดูดซับวิตามินที่ละลายในไขมันพลังงานแก่ร่าง
โอ้ละเอียดขนาดนี้เลยเหรอครับพี่ใช้ที่ผมรู้มารู้สึกน้อยไปเลยครับ
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กันในวันนี้ทำให้หนูแบบว่ารู้เลยว่าควรต้องกินยังไงมีสุขภาพที่ดี
ขอบคุณจริง
ค่ะไม่เป็นไรคือพี่อะก็อยากให้แบบน้องๆมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันไง
โอเคงั้นพวกหนูไม่รบกวนแล้วค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ๆขอบคุณ
ค่ะไม่เป็นไร
มากๆนะคะ
นะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะงั้นพี่ไปวิ่งต่อแล้วนะ
พี่ ครับบ๊ายบายนะครับ
งั้นเราไปไหนกันต่อดี
เย็นแล้วเราไปกินข้าวที่อินดี้กันไหม
เฮ้ยหิวเหมือนกันไปไปกัน
ดีเลยเราได้กินอาหารเพื่อสุขภาพที่พี่เขาแนะนำมาด้วย
ถูกไป
โอเคไปกัน
กินมันมากนะ
ของเรานี่
ส่วนของเรา
จริงๆแล้วที่พี่เขาพูดตอนแรกเราคิดว่าจะทำตามยาก แต่ไม่เลยแค่เราต้องคิดก่อนว่าจะซื้ออะไรมากินกันบ้างนะ
ใช่ที่จริงเรากินอะไรก็ได้เลย เราแค่เลือกอาหารที่สารอาหารครบแล้วก็แคลอรี่ไม่เกินแค่นั้นเลย
ถ้าเรากินแบบนี้ทุกวันนะ สุขภาพเราต้องดีขึ้นแน่
เพื่อนๆเรากินกันเสร็จแล้วไปไหนกันต่อดีนะ
ไปลงยิมไหมที่เขาบอกว่าการกินน่ะมันก็ต้องคู่กับการออกกำลังกาย
ๆได้งั้นเราไปเล่นบาสที่โรงยิมกันไหม
แล้วเราจะรู้วิธีการเล่นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราพาไปถามพี่เราที่เป็นนักกีฬา
โอเค
โอเค โอเคงั้นไปกันเลย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะคะ อันนี้พี่มาจากคณะอะไรเหรอคะ
มาจากคณะวิศวะครับ
แล้วพี่เล่นกีฬาอะไรเป็นประจำไหมคะ
ปกติเล่นกีฬาบาสเกตบอลครับ
แล้วพี่แบบเล่นกี่ครั้งต่อสัปดาห์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคะ
เล่นประมาณ 4 ครั้งต่อสัปดาห์ครับก็คือออกกำลังกาย
แล้วสัปดาห์ การที่พี่เล่นบาสเนี่ยค่ะมันได้ส่วนไหนของร่างกายบ้างคะ
ส่วนใหญ่ผมจะเล่นเน้นต้นขาเป็นหลักครับเพราะว่า
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคำถาม
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทุกคนจะมาพูดถึงโครงการเรื่องเทรนอาหารเพื่อสุขภาพของมศิลปากรกันนะครับ
ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ เราจัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้ตามหลักโภชนาการ เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีและลดโอกาสการเกิดโรคเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ
ค่ะตามหัวข้อ Sustainable Development Goals นะคะเรียกสั้นๆว่า SDG เราทำตามเป้าหมายที่ 3 ค่ะ
สร้างหลักประกันการมีสุขภาวะที่ดีสำหรับทุกคนในทุกช่วงวัยค่ะ